ครับหลังจากที่มันเด้งมาแล้วนะครับ ก็หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องกดอะไรเลย ไม่ต้องใช้เมาส์คีย์บอร์ดนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปิดดูนะครับ ไฟก็เปิดค้าง นะฮะเปิดค้างเลย นะครับ อยากจะปิดก็ กับกำปั้นนะครับ ก็คือเปิดปิดเปิดปิดนะครับ อีกรอบนะครับ เพราะฉะนั้น background เนี่ยควรจะทำให้มีความ smooth ที่มากขึ้นนะเนี่ยตรงเนี้ยอย่าให้มีอะไรมาเล่นมันนะครับ <coughs> คืออันนี้ต้องยอมรับว่ามันเป็นงานหน้าภาพปัจจัยแสง หรือวัตถุมีผลต่อมือเราอยู่แล้วนะครับ นี่ นะครับอย่าให้มีอะไรมาควบคุมแสงมันจะดีกว่าจะมี background มาอยู่หลังมือก็มันก็จะดีนะครับ โอเคอีกรอบนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ โอเค